กฎหมายใหม่หน้าฟีดทำเรื่องพีคๆให้หายสงสัย สวัสดีท่านผู้ฟัง COJ Podcast ในตอนนี้รายการกฎหมายใหม่หน้าฟีดจะทำการเปิดวาร์ปทำความรู้จักกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกันในตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ท่านวรวงศ์ อัชราวงศ์ชัย ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกา ท่านจะมากล่าวให้ท่านผู้ฟังได้ทราบถึงบทลงโทษหากไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ
ครับและเราก็มาต่อกันที่ part 3นะครับซึ่งเป็น part สุดท้ายที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ทุกคนควรรู้นะครับใน part นี้นะครับผมก็จะพูดถึงข้อยกเว้นนะครับของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับและก็จะพูดถึงเกี่ยวกับผู้ประกอบการและหน่วยงานนะครับต่างๆควรเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับเมื่อมีการบังคับใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับพรบข้อมูลส่วนบุคคลในปี 2564 นะครับและสุดท้ายก็คือช่องทางนะครับช่องทางของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลในการที่จะร้องเรียนดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทางแพ่งทางอาญาทางปกครองนะครับกรณีที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับถูกละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เริ่มจากประเด็นแรกนะครับประเด็นแรกที่เกี่ยวข้องกับ ข้อยกเว้นนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยครับมีมาตรา 4 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับได้กำหนด 6 กรณีนะครับที่ได้รับข้อยกเว้นนะครับที่พระราชบัญญัตินี้จะไม่ใช้บังคับกรณีแรกคือเรื่องของประโยชน์ส่วนตนหรือกิจกรรมในครอบครัวของบุคคลนั้นเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคล นะครับเพื่อประโยชน์ส่วนตนนะครับหรือว่าเพื่อใช้ในครอบครัวนะครับกรณีดังกล่าวก็ไม่ถือว่าอยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลยกตัวอย่างเช่นนะครับเรามีการถ่ายรูปภาพของคนในครอบครัวนะครับถ่ายรูปภาพของคนในครอบครัวแล้วก็เอามาทำไดอารี่เอาไปโพสต์ใน Facebook เอาไปโพสต์ใน Instagram นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคนในครอบครัวนะครับแต่มันเป็นการใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนใช้เพื่อประโยชน์ในครอบครัวเท่านั้นนะครับดังนั้นได้รับข้อยกเว้นตามมาตรา 4 วงเล็บ 1นะครับ ต่อมาคือกรณีการดำเนินการของหน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ในการรักษาความมั่นคงของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางการคลังการรักษาความปลอดภัยของประชาชนนะครับรวมทั้งหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนิติวิทยาศาสตร์หรือรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยก็เป็นเรื่องของความมั่นคงแหละครับเรื่องของการที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยครับก็ต้องเก็บอำนาจในการที่ว่า จะเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยนะครับข้อมูลส่วนบุคคลไว้ได้นะครับโดยอ้างประโยชน์แห่งความมั่นคงของรัฐนะครับซึ่งประโยชน์ดังกล่าวก็ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจก็ได้เรื่องของความมั่นคงทางไซเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับส่วนข้อที่3ที่ได้รับการยกเว้นคือเรื่องของสื่อมวลชน นะครับการดำเนินการใดๆที่เก็บรวบรวม ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อกิจการสื่อมวลชนงานศิลปกรรมหรืองานวรรณกรรมซึ่งเป็นไปตามจริยธรรมแห่งการประกอบวิชาชีพหรือประโยชน์สาธารณะนะครับกรณีดังกล่าวก็ไม่อยู่ภายใต้พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเช่นเดียวกัน นะครับกรณีที่4คือเรื่องของ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาและรัฐสภารวมถึงคณะกรรมการที่แต่งตั้งโดยสภาเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลตามอำนาจและหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภารัฐสภาหรือคณะกรรมการนะครับก็เป็นเรื่องของการที่เราก็ให้ข้อยกเว้นนะครับให้สภาวุฒิสภาดังกล่าวเนี่ยครับสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่นะครับกรณีที่5เนี่ยครับที่เกี่ยวข้องกับศาลยุติธรรมมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของข้อยกเว้นในการที่การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลและการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนพิจารณาคดีการบังคับคดีและการวางทรัพย์รวมทั้งการดำเนินงานตามกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยได้รับข้อยกเว้นไม่อยู่ภายใต้บังคับของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเนื่องจากว่าการพิจารณาพิพากษาเนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของคู่ความรวมถึง พยานนะครับรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับค่อนข้างมากนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยครับเป็นการใช้อำนาจตุลาการในการที่จะดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดีนะครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ยกเว้นนะครับยกเว้นว่าไม่ต้องมาใช้บังคับภายใต้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราไม่มีการคุ้มครองนะครับแต่ว่าการคุ้มครองก็จะเป็นกรณีที่หน่วยงานดังกล่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อยกเว้นตามความมั่นคงของรัฐสื่อมวลชนหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภาหรือว่าแม้กระทั่งของศาลเนี่ยครับก็จะไปออกหลักเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบอะไรของตนเองนะครับเพื่อดูแลข้อมูลส่วนบุคคลตรงส่วนนี้นะครับในส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือการดำเนินการของข้อมูลของบริษัทข้อมูลเครดิตและสมาชิกตามกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจข้อมูลเครดิตนะครับหรือว่าการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับเรื่องของเครดิตบูโรนะครับก็ได้รับการยกเว้นนะครับดังนั้นเนี่ยครับ กิจกรรมนะครับที่ได้รับการยกเว้นก็อยู่ภายใต้6กิจกรรมนะครับที่กล่าวมาตามมาตรา4ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับการยกเว้นดังกล่าวไม่ได้การยกเว้นว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีดังกล่าวแต่การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีตามข้อยกเว้นดังกล่าวเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับแต่อาจจะเป็นไปตามกฎระเบียบของหน่วยงานนั้นๆที่ดูแลข้อมูลส่วนบุคคลและผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้รับการยกเว้นดังกล่าวยังคงต้องจัดให้มีมาตรการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับทั้งนี้เป็นไปตามวรรคท้ายของมาตรา 4 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อะไรเลยตามพระราชบัญญัตินี้นะครับการจัดให้มีมาตรการคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลยังคงมีความจำเป็นแม้กระทั่งได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ก็ตามนะครับ ทีนี้นะครับในประเด็นต่อไปที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับ ผู้ประกอบการนะครับซึ่งเป็นผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆเนี่ยครับ ควรที่จะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างนะครับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลฉบับนี้นะครับถึงจะใช้บังคับตอนปี 2564 นะครับแต่ว่าก็จะใช้บังคับกับข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้ดำเนินการนะครับภายหลังจากที่กฎหมายมีผลใช้บังคับในปี 2564 ในส่วนที่ข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งได้ดำเนินการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยมาแล้วเนี่ยครับก็สามารถใช้ได้ต่อไปนะครับตามวัตถุประสงค์ที่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยนั้นนะครับแต่ว่าจะต้องมีช่องทางที่จะต้องให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับสามารถเพิกถอนความยินยอมดังกล่าวได้นะครับทีนี้นะครับการที่ผู้ประกอบการยังจะต้องมีการเตรียมตัวก็คือจะต้องเตรียมตัวพิจารณาว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่ผู้ประกอบการได้เก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยเนี่ยครับมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับแบ่งเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็พิจารณาว่า จำเป็นที่ต้องประมวลผลข้อมูลนี้หรือไม่นะครับแล้วข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลประเภทไหนนะครับเป็นข้อมูลอ่อนไหวหรือว่าเป็น sensitive data หรือไม่เพราะว่าข้อมูลที่อ่อนไหวเนี่ยก็จะมียกตัวอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่นข้อมูลเรื่องเชื้อชาติศาสนานะครับการเมืองนะครับแล้วก็รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเพศนะครับข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีความอ่อนไหวนะครับซึ่งจะต้องได้รับความยินยอมโดยชัดแจ้งจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ กรณีดังกล่าวเนี่ยเราก็เลยต้องแบ่งว่าไอ้ข้อมูลที่เราเก็บมันเนี่ยครับมันเป็นข้อมูล ส่วนบุคคลทั่วไปหรือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่มีความอ่อนไหวซึ่งจะต้องมี การดูแลรักษาที่ค่อนข้างเป็นพิเศษแตกต่างจากข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปนะครับและเราต้องพิจารณาอีกว่าเราเก็บรวบรวมข้อมูลนี้จากใครนะครับมีการแจ้งสิทธิ์เขาหรือไม่มีการอธิบายถึงวัตถุประสงค์ในการเก็บหรือเปล่านะครับแล้วมีมาตรการในการดูแลคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลความปลอดภัยในการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเหมาะสมกับข้อมูลส่วนบุคคลนั้นๆหรือไม่และก็การประมวลผลเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการที่จะ ข้อมูลจะหลุดรั่วไปได้หรือเปล่านะครับและที่สำคัญคือเราต้องพิจารณานะครับว่า ข้อมูลส่วนบุคคลที่เราดำเนินการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยเนี่ยเราสามารถอ้างฐานอะไรได้บ้างนะครับมีฐานที่เราสามารถอ้างโดยชอบด้วยกฎหมายโดยไม่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ต้องจัดดำเนินการนะครับให้เกิดฐานที่เราสามารถอ้างได้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกอบการนะครับจะต้องเตรียมตัวนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือพระราชบัญญัตินี้นะครับที่จะถูกใช้บังคับในเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับในส่วนสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเป็นกรณีที่ มันมีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเกิดขึ้นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะมีช่องทางอะไรบ้างนะครับในการบรรเทาในการเยียวยานะครับการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวนะครับช่องทางแรกนะครับก็คือเป็นช่องทางที่สามารถไปร้องเรียนคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้นะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็จะมีการแต่งตั้งนะครับคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งจะมีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับกรณีที่ถูกละเมิดนะครับว่าเป็นกรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลได้ถูกกล่าวหาว่าได้ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็สามารถที่จะ กำหนดนะครับให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยปฏิบัติตามนะครับเงื่อนไขตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้รวมถึงมีสิทธิ์ในการที่จะมีอำนาจในการที่จะกำหนดโทษทางปกครองนะครับซึ่งโทษทางปกครองเนี่ยครับให้อำนาจคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเนี่ยครับในการกำหนดค่าปรับทางปกครองได้ถึงไม่เกิน5ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งจำนวน5ล้านบาทที่ปรับเนี่ยครับคงไม่ใช่ว่าละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลแล้วจะปรับ5ล้านบาททุกกรณีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งกรณีนี้มีข้อสังเกตว่ามันไม่มีโทษขั้นต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยการละเมิดซึ่งมันเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเบาๆก็อาจจะเพียงตักเตือนหรือปรับในหลักพันหรือหลักหมื่นนะครับซึ่งเป็นหลักที่ไม่ได้รุนแรงมากดังนั้นจะต้องคำนึงถึงด้วยว่าความรุนแรงของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวเนี่ยมันมีมากน้อยเพียงใดนะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องโทษทางปกครองแล้วเนี่ยก็จะมีความรับผิดทางแพ่งนะครับซึ่งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่เชื่อว่าตนเนี่ยครับได้ถูกละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับก็สามารถที่จะดำเนินการฟ้องคดีแพ่งนะครับเพื่อเรียกค่าเสียหายนะครับซึ่งค่าเสียหายตามพระราชบัญญัตินี้นะครับนอกจากค่าเสียหายที่แท้จริงนะครับก็คือค่าเสียหายที่เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยได้รับนะครับพระราชบัญญัตินี้ยังกำหนดให้สามารถที่จะให้ค่าสินไหมทดแทนในเชิงลงโทษได้สูงสุด2เท่าของค่าเสียหายตามจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ศาลก็สามารถที่จะกำหนดค่าเสียหายนอกเหนือจากค่าเสียหายตามจริงได้เป็นจำนวนไม่เกิน2เท่าของค่าเสียหายตามจริงนะครับ สุดท้ายนะครับโทษทางอาญานะครับ โทษทางอาญาก็จะมีกรณีที่ มีการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยครับโทษมีถึงจำคุกสูงสุด1ปีหรือปรับไม่เกิน1ล้านบาทนะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยโทษทางอาญาเนี่ยยังอยู่ในประเภทของความผิดที่สามารถยอมความได้นะครับยกเว้นแต่เป็นกรณีที่ผู้ร่วงรู้ข้อความซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับ ตามการปฏิบัติตามหน้าที่แล้วนำข้อความดังกล่าวเนี่ยไปเปิดเผยนะครับตามมาตรา 80 กรณีดังกล่าวเนี่ยกฎหมายถือว่าเป็นความผิดยอมความไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูว่าในกรณีที่ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยครับเป็น เป็นการละเมิดที่เข้าข่ายเป็นความผิดยอมความได้หรือเป็นความผิดยอมความไม่ได้นะครับซึ่งก็จะมีผลต่อการที่ผู้เสียหายกรณีที่ตกลงยินยอมได้แล้วอาจจะถอนคำร้องทุกข์และคดีสามารถที่จะระงับไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นความผิดยอมความไม่ได้ก็อาจจะถึงแม้จะถอนคำร้องทุกข์แต่ว่าเจ้าพนักงานตำรวจนะครับรวมถึงพนักงานอัยการก็อาจจะต้องดำเนินคดีต่อไปนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับซึ่งเป็นพระราชบัญญัติซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 2562 นะครับแต่ว่าคงจะมีการใช้บังคับอย่างเต็มรูปแบบตอนเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับถ้าไม่ถูกเลื่อนไปอีกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเปิดมิตินะครับในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเป็นบุคคลธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยครับก็จะมีสิทธิ์ในข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองนะครับทำให้ผู้ประกอบการผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลจะต้องตระหนักถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลให้มากขึ้นนะครับทำให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกใช้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทำให้เกิดความเชื่อใจนะครับในระบบของการใช้ข้อมูลนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อพัฒนาการทางเทคโนโลยีนะครับซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจสังคมของประเทศชาตินะครับซึ่งผมก็คิดว่าการนำมาพูดคุยกันนะครับทั้ง3 part เนี่ยครับก็คงจะช่วยให้มีคนเข้าใจในเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast Blockdit SoundCloud YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป